ฟินไม่แผ่ว ป๊อก เบิร์ธเดย์คุณภรรยาโพสต์อวดความสวีทหวานจนน่าอิจฉา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณภรรยาสาวมากกี้ราศีอายุครบ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หนุ่มป๊อกภัสกรก็เลยขอทำเซอร์ไพรส์นำรูปภาพไปเที่ยวด้วยกันที่ต่างประเทศมาโพสต์อวดและอวยพรแบบหวานเวอร์ โดยป๊อกโพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นเผยว่า Happy birthday to my one and only at Marky Rasi Best wish in everything นะคะ ที่รัก you know how much I love you ซึ่งแฟนคลับต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์อิโมจิหัวใจกันรัวๆเลยทีเดียวจ้า